ดูอะไรกันนะฮะ
พัตเตอร์พัตเตอร์
เฮ้ยเอาของใหม่ไหมล่ะฮะ
ของใหม่มาอีกแล้วป้ายยา
คุณเป็นใครครับเนี่ยไม่เคยอยู่ในรายการผมเลย
ตัวละครลับครับ
ตัวละครลับเหรอฮะ
ตัวนี้
<laughs> คุณมีนนี่วันนี้เราให้ได้มาดูคนนี้ครับเฮียสวัสดีครับเฮีย
วันนี้เป็นที่ตอนอะไรนะ
ชื่อตอนว่าเดี๋ยวเลียให้ล้มเลย
ไม่ใช่
<laughs> ผมก็ลืมแล้วเฮีย
ที่เราคุยกันเราไม่ชื่ออะไรนะอะไรนายก๊อฟนะนายก๊อฟตีกันอย่างนี้
นายกอล์ฟตีแบบนี้โอเค ดูไว้นอนๆวันนี้ปัญญากับเฮียครับ
ชอบ
ไปดูเสื้อใหม่ขอบคุณ TaylorMade ครับขอบคุณส่งที่ส่งเสื้อมาให้ใหม่ครับใส่เต็มตัวอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับมาเดี๋ยวดูเฮียโจ้กัน
ใครทำหน่อยฮะ
มาแล้วฮะเฮีย
คือไอ้สองหลุมแรกเนี่ยได้ไม่ตรงเลยเพราะว่าไม่มีกล้อง
ยังไงนะดูไปเต็มๆไปเลยครับโอ้โหมาแล้วช็อต tracer ขวานิดๆ
คนนี้จะสปอนเซอร์ยังไม่ได้ donate เลย
ขวาเก๋ๆ
เฮ้ยทวงเลยฮะโปรเอ็มครับทวงเลยฮะ เอ้าเข้าไม่ได้เหรอสรุป
เป็นหลุมที่รถเข้าสนามไม่ได้นะครับ
ครับแล้วถนนอยู่ซ้าย
ถนนอยู่ซ้ายแล้วก็ฝนตกเมื่อวาน
ครับ
กูตีไปนู่นเลย
เฮียเลือกแหกออกขวาเลย
เดี๋ยวคือถ้ากูลงเนี่ยถ้ากูต้องเดินเนี่ยเดี๋ยวกูต้องเอาน้ำไปด้วยนะเพราะว่ามันใช้เวลาเดินไกล มึงดูแรงบิดตามไปดูคลิปแล้ว
โอ้โห โฟไหมโฟไหม
โอ้โหนี่กูว่ากูขวาแล้ว โปรอาร์ตนะครับที่พึ่งของทีมในวันนี้นะฮะหลุมแรกออก double ไปแล้วครับหลุม2กลับมาพาได้ตอนนี้ทีมเราชวนหลุมแรกไปสกอร์ตามอยู่ชวน3นี่โดน5 point เลยแต่ไม่เป็นไรฮะหลุม2เราเริ่มยันได้เริ่มตั้งสติตั้งตัวได้ โอ้โห ข้ามต้นไม้ตรงๆไกลๆไกลตรงกลางที่สุดแล้วถ้ามีรางวัลเนี่ย ถ้ามีรางวัลกลางที่สุดเนี่ย
<laughs> รางวัลตีกลาง3หลุมผ่านมาเป็นไงบ้างครับเฮีย
พอได้ฮะ กี้กี้พา
อ้าว กี้กี้พาก็เกินอยู่2กี้กี้พามาดูกันครับคิดถึงจังหวะเฮ้ยเฮ้ยคิดถึงจังหวะ เข้าธงเข้าธงขวานิดนิดออนลงไปสวยมากครับเฮียออนครับ
ข้ามไปก่อน ได้อยู่พี่ ข้ามไป เอ็มรบกวนเนี่ย
อะไรวะตีกอล์ฟวันนี้ ไม่เอาไม่อะไรเกมคือเกมครับโปรเอ็มนี่ตัวละครลับดีกว่า โอ้โห เข้าธงเลยเข้าธงเลยตรงธงเลย ไม่พอ
แท็กจากในโซเชียลนึกออกปะ
สวย สวยปะคลิปกูบิน ช่องกูบินพอว่าเฮียเปิดเพลงทุกวัน <laughs> AI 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 มันก็ AI ตื้น AI ตื้น AI ตื้น <laughs> ว้าว
โอ้สวยอะพี่
สวยครับ perfect มากโอ้โหแล้วเฮียด่าว่ากูไม่ถ่ายกูถ่ายไปแล้วครับเฮีย โอ้โหสวย
เฮ้ย ดี
เฮ้ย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  ช็อตสองเฮียครับไม่น่าเชื่อไม่ข้ามทีผู้หญิงเลยนะฮะ ข้ามซ้ายไปก่อนข้ามซ้ายไปก่อน โอ้เต็มเม็ดเต็มเม็ดสวยมากกลางแฟนเวนกลางแฟนเวนเลย เฮ้ยนั่นมันฟ้าลงมาข้างล่างลูกนี่เยี่ยมลงไปนะโอเค
เฮ้ย มีพัดอะไรครับ งั้น
ต้องเก็บงาน
เก็บงานหน่อยอ๋อพี่หลัก
เฮ้ยทำไมตั้งแต่คุณเรียน PARBREAKERS คุณเคี่ยวมากระยะนี้แบบ
ไม่เกี่ยว PARBREAKERS อะไรมันโดนอยู่5
คือเงาไม่เข้าธง
ท่านนำอยู่ 5 นี่ให้แล้ว
เออถ้านำอยู่5ให้ไปตั้งนานแล้ว
โอ้ย
อุ้ย เหลียว
สวยครับเฮีย สวยมาก ออน
ก่อนอื่นพี่
สวยงาม
ก่อนอื่นต้องจ่ายค่า shot tester ก่อนเดี๋ยววันนี้ไปจ่ายค่า shot tester ก่อนเลย
นี่
แล้วถ้าจ่ายเลยเดี๋ยวโอนให้เลย
แพงนะ
ไม่เป็นไร
เอ๊
แล้วถ้าผมจ่ายแล้วถ้าพี่ไม่ลงก็คือพี่เอาไปหมุนเองนะ
โปรเอ็มพัดดี้
ครับ
พี่แฟมพัดดี้เหมยพัดอะไรคะ
พัดดี้ครับ
เหมยพัดอะไรคะ พัดดี้หมดเลยปะเฮียพัดดี้ปะครับ
พัดดี้ดิครับ
โอ้โหเป็นเรื่องฮะดี้ทั้งก๊วนผมก็พัดดี้ไกลโพ้นไกลกว่าเฮียอีก
กูนี่ on แฟชั่นไอแลนด์เลย
โอ้โห ผม on เกือบนู่นนะฮะลำลูกกาเลย ได้มีโอกาสใกล้ชิด เฮียโจ้ครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือการพัตต์เบอร์ดี้ของพี่โจโจอี้บอยครับ ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาโอ้โหน้ำหนักไม่พอลายใช่โอ้โหลายทุกอย่างเป๊ะหมดเลยฮอฟ ปรมาจารย์สายป่าโอ้โหเดี๋ยวเขาเป็นโปรแล้วเขาแน่นอนจริงๆเนี่ย อ้าวฝั่งเขาโบกี้หมดเลย
ไม่มีครับมีพา
อ๋อโทษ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 
แล้วพี่ เมื่อกี้พัตเบอร์ดี้ก็ระยะเท่านี้แหละ
ใช่พัดกลับไปที่เดิมจริงๆพัดกลับไปที่เดิมแล้วลองใหม่อีกทีเชื่อในลายตัวเอง
นี่ตรงได้เลยพี่
พัดนี้มีโอ้โหเต็มรูฮะเรามาดูตัว Secret นะฮะตัวบ็อกเซอร์ชิปนะฮะชิปโชว์ทุกท่านดูนะฮะดูการยืนนะครับ นี่ครับออกมาเป็นทะลุไปนู่น เฮ้ยไหลลงไม่ไหลครับ หลุมนี้พี่โจจะพัดตรงนี้เบอร์ดี้ครับผมให้ซ้ายหนึ่งหลุมโปรเอ็มให้ขวาปากนะครับ
ขวาในอะพี่
ขวาได้ไงครับน้ำอยู่นี่นะฮะน้ำอยู่ขวานะฮะ
พี่ลดมาแล้ว มีขวาใน
จริงเหรอฮะ
ขวาในเหรอไอ้แฟมดูดิ
ผมให้ซ้ายแน่นอนครับเฮียถ้าตัวผมนะ
มีขวา
<laughs>
อ่ะพี่ต้องพัดซี่อ่ะ
สองหลุมไม่ถึงเฮียถ้าตัวผมนะถ้าตัวผมนะ
เดียวพอ
หลุมเดียวใช่ซ้ายหนึ่งหลุม
อ่ะซ้ายปากพอพี่อ่ะเฮ้ย
เอาเฮ้ยเปลี่ยนแล้วเหรอ
ไม่มึง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โปรเอ็มเชื่อถือไม่ได้เลยช็อต tester ยังไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่
เม้นด่าเลยเม้นด่าเลย
นี่ออก YouTube ด้วยนะ
ไม่มีอยู่แถวหลุมด้วย
ใช่
ไม่เกินหลุมไม่เกินหลุม
เบอร์ดี้จากเฮียครับเฮียให้มาไม่พอครับ
เนี่ยไม่พอเห็นปะไม่พอ
ให้หลุมเลยครับ
ถ้ามึงขวามึงเนี่ยไปตกน้ำแล้ว
ไอ้เหี้ยต้องมีเป็นวงเลย
วงเลยฮะ
ก็อยู่คนละทีมไงเฮ้ยขอโทษ
เอากลับมาใหม่เอากลับมาใหม่ ถ่ายมันไว้ถ่ายมันไว้
โอ้โหไม่ใช่
สำหรับคนที่คิดจะไปเรียนกับโปรแอมนะ
ไม่ผมไม่ได้สอนพี่ ตัดทิ้งไปก่อนนะพี่
ไม่
ซ้ายหลุมซ้ายวงกิฟ ซ้ายหลุม
แต่พงกี้มันไม่เข้าเฮียเห็นไหม
เดียวเชื่อจริงๆพี่ซ้ายหลุมเดียวจริงๆพี่
ใช่มันต้อง อยู่ที่น้ำหนัก
จริงด้วย
ไม่รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้หรอก
เฮ้ยเอาอีกแล้วคุณโกหก
แม่งมาเก่งอีก
ไม่ได้ เรียบร้อยเรียบร้อย แรงๆไปนิด
ถ้าเบานี่ลงแน่นอน
เบาหลุดดิผ่านมา10 หลุมเป็นไงบ้างครับเฮีย
10 หลุมก็โอเคนะก็4อะไร
โอ้ยโหไม่เร็วไม่เร็ว ไม่เร็วสำหรับแรปเปอร์ <laughs> โอ้สวยเลยโปรเอ็ม โอ้โหไม่ดอเลยออนขวาไว้
อือหื อ
ได้เบอร์ดี้ยังพัตเบอร์ดี้ได้อยู่
ถ้าอยู่ที่แปลว่าไม่ได้
ยังได้พัต
คุณพูดอะไรนะฮะได้ยินนะฮะ
<laughs> ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ฮะ
ด็อกเตอร์ไหมครับ โอ้โหสวยลงช่วยแล้ว อือหือ
โอ้โหแต่ละคนฝั่งนู้น
เฮ้ยอัพเดอะเบิร์ดี้
เฮ้ย
ชิบหายแล้วไม่ฟังพ่อ
ขับไปก่อนขับไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no โอเค draw โอเคสวยโอ้โหเฮียไปแล้วมั้ง
เมื่อกี้ไม่นับ
ผม save เฮียเสมอครับผมไม่เอาช็อตไม่ดีลง
สุดยอด
สวยเลยอันนี้สวยเลยนี่คือเบอร์หนึ่งในก๊วนแล้วตอนนี้ครับ โอ้ ทำอะไรไม่ได้ใช่ทำอะไรไม่ได้ รอ สวย
เฮ้ยเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
โอ้โห ไม่แย่ไม่แย่ chip eagle แคดดี้ลืมเลย ของนี่ของโปรเอ็ม2 on หัวชิบหาย โปรเอ็มดี้ไปแล้วนี่คือดี้ที่2หรือเปล่าครับ จากกางเกงบ็อกเซอร์ for birdie โอ้โห โอ้โหดี้ที่2ก็โดนอยู่ดี
เอาหยิบเลยไม่มีปัญหาแล้ว
เป็นเท่าไหร่2 6 5 4 5 6 6 13 9 9
19 point เลยฮะ
พาบัตตี้
19 point ครับเฮีย
9 point อุ้ยคราวที่แล้วก็กลับมาได้
เฮ้ยเมื่อกี้ก็ต่อตูดไปแล้วนะ
ก็แค่4ลบไป2เหลือ17
ฝนตกก็ rain check
4เหลือ17เหลือ17
ฝนตกก็ rain check rain check ก็เจ้าไง
เฮ้ย
โอ้ย
กิฟ กรัมปี on โอเค
ได้เพลงไปปุ๊บ
ส่งไปในยามลาอยากเอา
ดีเยี่ยมดีเยี่ยมโอเคสายธงพอแล้วโอเค
ซึมไปหน่อยน้องๆแต่ก็ถือว่าเข้าธงอยู่นะ เฮียพัดดี้ แรงไปหน่อย
เบอร์ดี้ค่ะ
จริงเหรอ ได้เหรอฮะโอ้ขอบคุณนะครับ264สายช้อนนะฮะ264สายช้อน สวยครับเฮีย สวยครับเฮียเฮียลงเฮียลงพาเฮียลงพา ถ่ายไหม
ไม่อ่ะ
ดูแบบสุดแรงเกิดแล้วนะ
สุดแรงเกิดเอาละครับทุกคนครับนี่คือพี่โจ้ช่วยบอยกับสุดแรงเกิด เย้ โอเคสวยครับเฮียตอนนี้คืออุปสรรคอีกหนึ่งอย่างใน night golf ครับคือฝนตกแล้วในเรื่องหน้าฝนนะครับ แต่ก็ยังไปได้อยู่ one on ครับ ไม่ไหวครับ ว้าว มีที่มาสอนให้นะครับจังหวะนี้ถ้าลูกเราอยู่ตรงนี้ ลูกคนละสู้อยู่ตรงนี้นะครับชิปสิครับอย่าเขาเห็นลายครับ ไม่เห็นลายใช่ไหมครับ
ไม่เห็นเลย
โอเคครับ
Zero information
<laughs> ฝนตกแล้ว เฮ้ยเบอร์ดี้มาแล้วครับ ฝนเริ่มตกแล้วครับเฮียพัดอะไรครับเฮีย เบอร์ดี้ครับเอาละครับเฮียโจ้พัดดี้ทุกแทบทุกหลุมฮะ เบอร์ดี้ เลี้ยวไป
เดี๋ยว
วันนี้ไม่เอาเลย
วันนี้เฉียวทั้งวัน
พาห้าครับโปรเอ็มทะลุพาห้าหลุม17นะครับโปรเอ็มทะลุมา2มันนี้ใช่ไหมครับโปรเอ็ม
ครับพี่
เห็นลูกข้างๆธงไหมฮะ
เห็นครับ
2 on ตรงนั้นนะฮะ
ของพี่อาร์ต
ใช่ฮะ
เดี๋ยวผมไปกิฟก่อน
โอเครอดูจะกิฟไหมนะครับ2 on ข้างธงนั้นนะครับเห็นไหมซูมเข้าไปเสือดีมากเยี่ยม ยากมากทางลงครับ ถ้าทำได้นี่เก่งมากนะทางลงแบบลงสุดๆอ่ะ ไปดูครับช็อปไปแล้วครับ
เคชนลง
ไปแล้วครับเรียบร้อยครับ เอาแล้วครับ เฮ้ยน้ำเปล่า เอาครับ
แหมลงอากาศด้วยลูกนี้
บ็อกเซอร์ ช็อตเสาโอ้ยบ็อกเซอร์ช็อตเสาโอ้ยหัวเกือบขาดเกือบ headshot
ไอ้ทีมเราตายแล้ว
เฮียเรามีโอกาสแล้วเฮีย
ไม่มีอะไรจะเสียลูกเนี้ย
3ไปแล้วช็อต4เบอร์ดี้เพื่อใกล้ธง
ไอเอ็ม on แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ on ครับเกือบตกน้ำฮะ
ไม่ออยอีกแล้ว
เพื่อเบอร์ดี้
เยี่ยดีอยู่
เพื่อเบอร์ดี้
เอ้ยมาร์ค
mark ไหมฮะ mark ไหมฮะ mark อ้าวมันครับผม putt eagle นะเฮีย
เฮ้ยอันนี้มานี่เรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่ฮะ
ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว80เฮ้ยข้ามหัวเลยนะ
จริงเหรอ
เพราะตอนนี้9อยู่เลย
เอา
9
ถ้าพี่
แล้วก็ต่อ 2ต่อ3
ใช่ก็คือ
เอาแล้ว
ถ้าชนเบอร์ดี้เป็น10
ไอมีนงมลูกกันแล้ว
ขึ้น5มาแล้วครับมาแล้ว
เนี่ยโคตรดี
โคตรดีเลย
กิฟแน่นอน
อ้าวให้
โอเคให้แล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวผมปิดกล้องแม่งก่อน อันนี้พาอีเกิล
ไปขึ้นฮะ
เดี๋ยวผมออกช่องใหม่ช่องตีไม่ตายดีกว่า
ผมอ่ะอยู่ที่ว่าจะเอาเมื่อไหร่
อันนี้ตีให้ตายเลย อันนี้ที่แบบลากชนเขาก็คือ
ไอ้คนจะพัดอย่าเพิ่งชวนคุย
แค่เกินอ่ะจริง ตอนพูด
เฮียแม่งเฮียแม่ง พูดหลุด
เบอร์ดี้ เบอร์ดี้พา
ถ้าไม่ลงชวน
อุ้ยโอ้โหไม่ลงชวนเพื่อ save ชวนนะครับ
ขวาในขวาใน
ไม่ขวาในไม่ได้
ให้ชวนแล้วโดนกี่แต้มอ่ะพี่
ประมาณ
ขวาในขวาในได้
พัน
10เลยเหรอ
ขวาปากในลงทั้งวัน
ขวาปากในลงทั้งวันขวาปากในลงทั้งวันโปรเอ็มบอกแล้ว
คืนไม่ลงกลางคืนไม่ลง
ทาโก้กอล์ฟ
เฮ้ย
7 เหลือ 3 รถกระหน่ำใหญ่แล้ว รถเซล กดกันใจหายมากกดกันแบบได้อีเกิล3คน
เอาไปหลุมสุดท้ายแล้วครับทุกคนตอนแรกโดน17ตอนนี้เหลือ3ครับเอาละครับทีมเราเฮียโจ้พี่แฟมอาร์ตเฮียโจ้เสิร์ฟด้วย driver ครับ ชิปอะไรฮะชิปเบอร์ดี้ เอาเป็นเรื่องฮะ putt par ได้อยู่การหมดนะฮะใช้มือถือแล้วครับขอโทษด้วยครับทุกท่านโปรเอ็ม putt อะไรครับโปรเอ็ม putt birdie นะครับ
วิ่งเลย
เอาแค่ shot tracer ก่อน
รู้สึกเยอะไปแล้วนะฮะ birdie putt ครับพอโปรเอ็มครับ birdie putt หลุมตรงนี้เรียบร้อย หลุดออกมาครับยังครับยังมีการบ้านฮะเฮียโจทุกคนครับเฮียโจ putt ดีใช่ไหมครับ putt par นะครับ putt par อาราม ไม่มีใครแก้นะครับนั่นคือวัดวานะครับ putt par ครับ putt ออกมาแล้วครับเป็น
เรียบร้อยโอ้โห
นิดเดียวนิดเดียว โอ้โหพาครับมาแล้วครับ breaking par สม G4
พากี้น่าจะน่าชนว่ะ
ตกใจหมด
ต้องมีใครพัดไม่ลงพัดต้องพัดให้ลงอ่ะสองคนเนี้ย
ลงคู่ได้หนึ่งอ่ะพี่
ลงคู่ได้แค่หนึ่งนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ดิพากี้ใช่ป่ะ นี่กี้ไปหนึ่งครับต้องลงทั้งคู่ ลงคู่ก็โดนอยู่ดีเพราะหลุมต่อนะ
โอ้ยหลุดครับเอาแล้วครับเป็นเรื่องแล้วฮะ เป็นเรื่องแล้วครับ
นี่คือถ้าไม่ลง
เป็นเรื่องแล้วฮะ
ไม่ตอนนี้แพ้ตอนนี้เป็นกี้กี้ไปแล้วไง
กี้กี้ กี้ กี้ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ